เมื่อคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วทารกเสียชีวิตในครรภ์คุณแม่จะรู้ได้จากสิ่งนี้ สาเหตุที่ทำให้ทารกในครรภ์นะคะเสียชีวิต ส่วนใหญ่ก็เกิดจากตัวของคุณแม่เอง แล้วก็เกิดจากตัวทารก แล้วก็รวมทั้งพวกสายสะดือหรือว่ารกนั่นเองค่ะ สาเหตุที่ทำให้ทารกเสียชีวิตนะคะ เกิดจากตัวของคุณแม่ตั้งครรภ์เองก็ได้แก่คุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีโรคประจำตัวนะคะ อาจจะก่อนการตั้งครรภ์หรืออาจจะเกิดขึ้นร่วมกับการตั้งครรภ์กันแล้วแต่ อันที่สองนะคะก็คือเกิดจากอายุของคุณแม่ หากคุณแม่ตั้งครรภ์อายุมากเกินไป ก็อาจจะส่งผลทำให้ทารกในครรภ์เสียชีวิตได้ หรือคุณแม่ที่มีน้ำหนักมากเกินไป คุณแม่ตั้งครรภ์แฝดนะคะ หรือว่าคุณแม่ที่ได้รับอุบัติเหตุนะคะ ก็ส่งผลทำให้ทารกในครรภ์เสียชีวิตได้ หรือแม้กระทั่งคุณแม่ที่ติดสารเสพติดนะคะ เสพติดสารเสพติดเป็นประจำเนี่ย ก็ส่งผลทำให้ทารกในครรภ์เนี่ยค่ะ มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้สูง แล้วก็การที่ทารกในครรภ์เสียชีวิตนะคะ ก็อาจจะเกิดจากตัวทารกเองนะคะ ซึ่งทารกมีโครโมโซมที่ผิดปกติ อันนี้ก็ทำให้ทารกไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะคะ หรือว่าทารกมีการติดเชื้อ ทารกพิการ สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ทารกในครรภ์เนี่ยค่ะเสียชีวิต บางคนนะคะอาจจะเสียชีวิตตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์เลยก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเกี่ยวกับพวกสายสะดือ ไม่ว่าจะสายสะดือพันคอทารก สายสะดือเป็นปม อ่า สายสะดือพันกันนะ หรือว่าสายสะดือโผล่ย้อยออกมา ก็ส่งผลทำให้ทารกในครรภ์เสียชีวิตได้ หรือ หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของรกนะคะ รกเสื่อม อ่า รกคลอดก่อนกำหนด สิ่งเหล่านี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ทารกในครรภ์เนี่ยค่ะ เสียชีวิตได้นั่นเองค่ะ คราวนี้คุณแม่จะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าทารกในครรภ์เนี่ยเสียชีวิต สาเหตุนะคะที่คุณแม่จะสังเกตได้เลยว่าทารกในครรภ์เสียชีวิตก็คือ ถ้าเป็นช่วงเริ่มต้นของการตั้งครรภ์นะ ช่วงที่อยู่ในระยะของการแพ้ท้องหรือว่ามีอาการตั้งครรภ์เกิดขึ้น แล้วอาการตั้งครรภ์เหล่านั้นหายไป เช่น เคยคัดตึงเต้านมนะคะ หรือว่ามีอาการคลื่นไส้อาเจียน หรืออาการแพ้ท้อง แล้วจู่ๆอาการเหล่านั้นหายไปทันที อันนี้ก็ให้เป็นสิ่งที่เราสงสัยนะคะว่าอาจจะ ทารกในครรภ์เสียชีวิตหรือเปล่า อันนี้ให้เราสงสัยที่เราจะรู้ได้ก็คือต้องพบคุณหมอนะคะ สิ่งที่สองนะคะที่ทำให้เรารู้ว่าทารกในครรภ์นะคะสงสัยว่าเสียชีวิตก็คือเรื่องของน้ำหนักของคุณแม่ค่ะ จากน้ำหนักที่เคยเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วน้ำหนักไม่เพิ่มขึ้นหรือว่าน้ำหนักลดลงนะคะ ประกอบกับ หน้าท้องของคุณแม่ลดลงด้วยมดลูกไม่ ใหญ่เพิ่มขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณแม่สงสัยได้ สาเหตุที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของหน้าท้องนั่นแหละค่ะ ท้องไม่โตโตขึ้นนะ ท้องอยู่ระดับเท่าเดิม อายุครรภ์มากขึ้นแล้ว ระดับหน้าท้องก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น ประกอบกับน้ำหนักก็ไม่ได้เพิ่มตาม อันนี้อาจจะสงสัยนะคะ สาเหตุที่สี่นะคะก็คือเมื่อทารกดิ้นแล้วนะคะ ดิ้นปกติดิ้นทุกวันสม่ำเสมอ แต่ต่อมาทารกไม่ดิ้นเลย ตั้งอกตั้งใจนับแล้วกระตุ้นทุกวิถีทางแล้ว ทารกในครรภ์ก็ไม่ดิ้น อันนี้ก็ให้เราสงสัยไว้ แล้วก็อันที่ห้านะคะ ก็คือมีอาการปวดท้องรุนแรงนะคะ หรือว่าอาจจะมีเลือดออกนะ หรืออาจจะไม่มีเลือดออก หรือไม่ปวดท้องก็แล้วแต่นะคะ อาจจะมีทั้งสองอาการนี้หรืออาการใดอาการหนึ่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ให้สงสัยไว้ก่อน การที่เราจะรู้ว่า ทารกในครรภ์นะคะ เสียชีวิตหรือไม่ จะต้องไปพบคุณหมอ ซึ่งคุณหมอก็จะทำการตรวจหน้าท้อง ฟังเสียงหัวใจทารกนะคะ แล้วก็อัลตราซาวด์ ซึ่งการอัลตราซาวด์เนี่ยเป็นสิ่งที่จะยืนยันนะคะ ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าทารกในครรภ์เสียชีวิต ไม่มีหัวใจเต้นนะคะ เนี่ยคุณหมอก็จะเป็นตัวนะคะ ช่วยในการยืนยันสำหรับทารกในครรภ์เสียชีวิต หากคุณแม่ได้รับนะคะ แจ้งว่าทารกในครรภ์เสียชีวิต คุณหมอจะมีแนวทางการรักษาอย่างไรนะคะ ถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆร่วมด้วย คุณหมอก็จะรอให้คลอดเองนะคะ ซึ่งประมาณ สอง สัปดาห์ ระหว่างที่รอนี้คุณหมออาจจะมีการนัดนะคะ ทุกหนึ่งสัปดาห์เพื่อมาติดตามอาการหรือว่าภาวะแทรกซ้อนของคุณแม่ เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องสังเกตตัวเองนะคะ หากมีอาการปวดท้องมีเลือดออก อ่า ต้องรีบมาโรงพยาบาลก่อนที่คุณหมอนัด ซึ่ง สอง สัปดาห์เนี่ยสามารถรอได้นะคะ หากไม่มีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นร่วมกับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ แนวทางการรักษาที่สองนะคะ คุณหมออาจจะให้นอนโรงพยาบาลนะคะ ให้ยาเหน็บช่องคลอดเพื่อช่วยในการเร่งคลอดนะคะ หรืออาจจะให้ยาทางสารน้ำทางหลอดเลือดดำก็แล้วแต่ อันนี้คือแล้วแต่ดุลพินิจของคุณหมอนะคะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือ หากอายุครรภ์น้อยๆ คุณหมออาจจะมีการดูดมด ขออภัยนะคะ การขูดมดลูกนะคะ หรือว่าเครื่องช่วยดูดนะคะ ในการดูดออก อันนี้คือคุณหมอจะทำในช่วงที่อายุครรภ์น้อยๆนะ แนวทางที่สี่ก็คือ ปล่อยให้คลอดเองตามธรรมชาติ ส่วนใหญ่นะคะ ก็คือคำว่าธรรมชาติคือคลอดเองทางช่องคลอดนะ ส่วนใหญ่คุณหมอจะไม่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง เพราะการที่ผ่าตัดคลอดนะคะ ก็จะไม่คุ้มเจ็บนะ คุณไหนจะคุณแม่เจ็บแผลผ่าคลอดด้วย ทารกในครรภ์ที่เกิดมาก็ไม่มีชีวิตด้วยนะคะ ส่วนใหญ่คุณหมอก็จะพยายามให้ลองคลอดทางช่องคลอดจะดีกว่า แต่ถ้าหากมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นกับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่จะส่งผลอันตรายกับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ คุณหมอก็อาจจะพิจารณาผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง ซึ่งการคลอดเนี่ยต้องแล้วแต่ดุลพินิจของคุณหมอนะคะ สำหรับการดูแลรักษาสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วทารกในครรภ์เสียชีวิตนั่นเองค่ะ